ไม่ว่าจะเป็นการลดแสงหรือว่าเพิ่มแสงนะครับ ผมสามารถกดผ่านปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าให้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงของเราปรับแสงหน้าจอได้นั่นเองนะครับ และนี่คือแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในการตั้งค่าปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงให้สามารถปรับความสว่างหน้าจอได้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store นะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนายตึ๋งหนืดแปะลิงก์ไว้ให้นั่นเองนะครับ หลังจากดาวน์โหลดตัวแอป Key Mapper มาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดเข้าใช้งานเลยครับ ในกรณีที่เราใช้งานครั้งแรกนะครับ จะมีการขออนุญาตเข้าถึงระบบค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ให้เรากดอนุญาตได้เลยครับ หลังจากกดอนุญาตเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มถัดไปที่อยู่ด้านล่างนะครับ กดถัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ต่อมาจะอยู่ในหน้าหลักของแอปพลิเคชันแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะเห็น pop-up ให้เรากดโอเคได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆจะพบว่ามันมีการขออนุญาตเข้าถึงระบบนะครับ ตรงนี้ให้เรากดปุ่ม Fix เข้าไปเปิดการตั้งค่าให้หมดเลยนะครับ อย่างในอันแรกกดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี pop-up แบบนี้นะครับ ให้เรากดที่ปุ่ม Enable นะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมาที่หน้าการช่วยเหลือพิเศษนะครับ ให้เราสังเกตที่เมนูด้านล่างนะครับ จะเห็นชื่อแอป Key Mapper นะครับ ให้เรากดเข้าไปเปิดการใช้งานนะครับเปิดฟังก์ชันการใช้งานตรงนี้ได้เลยครับ กดอนุญาตนะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นย้อนกลับไปที่ตัวแอปนะครับ พอกลับมาที่ตัวแอปแล้วนะครับ ก็จะมีอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ให้เรากด Fix ได้เลย พอกดมาแล้วจะมี pop-up แบบนี้นะครับ ให้เราเลือกที่หัวข้อแรกได้เลยครับ จากนั้นจะมี pop-up อนุญาตให้แอปทำงานพื้นหลังนะครับ เราก็กดอนุญาตได้เลย หลังจากเปิดการอนุญาตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มบวกที่อยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อไปตั้งค่าคำสั่งในการใช้งานนั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ในนี้เนี่ยเราจะเห็นปุ่ม Record คำสั่งนะครับ ก็คือให้เรากดปุ่ม Record ตรงนี้ แล้วก็กดคีย์ลัดที่เราต้องการตั้งนั่นเองนะครับ โดยในที่นี้ผมจะเริ่มจากการตั้งค่าปุ่มเพิ่มเสียงกันก่อนนะครับ ให้เรากดที่ปุ่ม Record นะครับ จากนั้นมันจะนับ ห้า วินะครับ ให้เรารีบกดก่อนหมดเวลานะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ กดที่ปุ่ม Record นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ มันก็จะได้การบันทึกคำสั่งก็คือเป็นปุ่มเพิ่มเสียงนั่นเองนะครับ ตรงนี้ในกรณีที่ตั้งค่าครั้งแรกเนี่ยเพื่อนๆจะพบว่ามันมีปุ่ม Fix ขึ้นมาตรงนี้อีกแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปเปิดการอนุญาตก่อนนะครับ พอมี pop-up แบบนี้ให้เลือกที่หัวข้อแรกครับ มันก็จะเด้งมาที่หัวข้อการเข้าถึงห้ามรบกวนนะครับ ตรงนี้ให้เราเลื่อนหาแอป Key Mapper นะครับ ตรงนี้เราก็จะเจอแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปเปิดการอนุญาตนะครับ พอเข้ามาแล้วกดเปิดฟังก์ชันได้เลยครับ กดอนุญาตนะครับ จากนั้นให้เราย้อนกลับไปที่ตัวแอปครับ กลับมาในส่วนของตัวแอปนะครับ มาตั้งค่าคำสั่งกันต่อนะครับสำหรับปุ่มเพิ่มเสียง โดยให้เพื่อนๆสังเกตที่หัวข้อด้านล่างนะครับ ให้เราเลือกที่หัวข้อสุดท้ายครับ ก็คือ double click นั่นเองนะครับ ก็คือการกดย้ำๆสองครั้งเพื่อเป็นการเพิ่มแสงหน้าจอนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราติ๊กเลือกตามนี้แล้วนะครับ ต่อมาให้เราไปที่หัวข้อ Action ครับ หัวข้อที่สองนะครับ พอเข้ามาในหัวข้อ Action แล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่ม Add Action นะครับ พอกดเข้ามาแล้วในนี้จะเป็นคำสั่งเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่คำสั่งที่เราจะมาตั้งค่าก็คือเพิ่มแสงนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์นี้นะครับ เพิ่มแสงนะครับ เราก็เลือกไปเลย พอเราเลือกคำสั่งแล้วกลับมาที่หน้า Action เนี่ยจะเห็นข้อความสีแดงแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าทางตัวแอปจะให้เราเปิดการเข้าถึงนั่นเองนะครับ เราก็กดเข้าไปเลย มันก็จะเด้งมาที่หน้าปรับแก้ไขการตั้งค่านะครับ ตรงนี้ให้เราเปิดฟังก์ชันได้เลยครับ จากนั้นให้เราย้อนกลับไปที่ตัวแอปครับ เพียงเท่านี้ก็ตั้งค่าคำสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆสังเกตที่สัญลักษณ์แผ่นดิสด้านล่างนะครับ ตรงมุมขวาล่างนะครับ มันจะเป็นคำสั่งบันทึกนั่นเองนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เนี่ยเราตั้งค่ากดปุ่มเพิ่มเสียงสองครั้งเพื่อเป็นการเพิ่มแสงแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาตั้งค่ากดปุ่มลดเสียงสองครั้งเพื่อเป็นการลดแสงนั่นเองนะครับ โดยให้เราทำเหมือนเดิมเลยครับ ไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่ม Record ครับ แล้วก็กดลดเสียง มันก็จะบันทึกปุ่มลดเสียงให้เราแล้วนะครับในส่วนของด้านล่างให้เลือกเป็น Double นะครับ ก็คือ Double ในการกดสองครั้งเพื่อใช้งานคำสั่งนะครับ ต่อไปก็ไปที่หัวข้อ Action นะครับ หัวข้อที่สองนะครับ แล้วก็เลือก Add Action เหมือนเดิมนะครับ พอเข้ามาแล้วเราก็เลื่อนลงไปครับ หาคำสั่งลดแสงนะครับ ก็คือคำสั่งนี้นี่เองนะครับ ลดแสงนะครับ เลือกเข้าไปเลย พอตั้งค่าคำสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดที่แผ่นดิสที่มุมขวาล่างเพื่อบันทึกนะครับ เพียงเท่านี้การตั้งค่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆสามารถกลับออกมาหน้าหลัก แล้วก็ใช้งานมือถือได้ตามปกติแล้วนะครับ และเดี๋ยวเรามาลองการลดแสงเพิ่มแสงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะปัดแถบสถานะแสงให้ดูนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากลดแสงแล้วกันนะครับ กดย้ำๆสองครั้งนะครับ เพื่อใช้งานคำสั่งนะครับ เห็นไหมครับ ลดลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพิ่มแสงก็กดปุ่มเพิ่มแสงสองครั้งนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามที่เรากดนั่นเอง และเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแล้วปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงล่ะยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ ยังใช้งานได้เหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าเพิ่มเสียงหรือว่าลดเสียงเนี่ยเราก็กดทีละครั้งครับ แบบนี้เห็นไหมครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราต้องการเพิ่มแสงลดแสงเราจะกดย้ำๆตามคำสั่งที่เราตั้งค่าไว้แบบนี้นี่เองนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการตั้งค่าปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงในการปรับแสงหน้าจอนั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ และถ้าใครกดติดตามแล้วฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ